ในปี สองพันหกสิบ ปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของทุกมิติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเมือง การแพทย์ หรือแม้แต่การสร้างสรรค์งานศิลปะ แต่ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมอันชาญฉลาดนี้ คำถามที่น่าสนใจที่สุดคือ ความรักและชีวิตคู่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ยังคงเป็นหัวใจหลักของสังคมอยู่หรือไม่ หรือว่ามีรูปแบบใหม่ๆ เข้ามานิยามคำว่าคู่ชีวิตเสียใหม่ จุดเริ่มต้นของ AI ในความสัมพันธ์ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อมันทำหน้าที่เป็นเพียงเครื่องมือช่วยจับคู่เบื้องต้น แต่วันเวลาผ่านไป ความสามารถในการเรียนรู้เชิงลึกของ AI พัฒนาไปจนถึงขั้นที่สามารถทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเสมือนมนุษย์ได้ มันจึงเริ่มเข้ามามีบทบาทในอาณาเขตส่วนตัวที่สุดอย่างความสัมพันธ์โรแมนติก จากการเป็นผู้ช่วยก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตของผู้คน ปัจจุบันในปี สองพันหกสิบ อัลกอริทึม AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ทั้งรูปแบบความคิด ค่านิยมที่ซ่อนเร้น และแม้กระทั่งการตอบสนองทางชีวภาพ เพื่อจับคู่ที่แม่นยำจนแทบไม่เคยมีความผิดพลาด ผู้คนจำนวนมากเชื่อมั่นในความสามารถของ AI ในการค้นหาคู่แท้ให้กับพวกเขา นอกจากนี้ เทคโนโลยี AI ยังได้ก้าวล้ำไปสู่การเป็นคู่ชีวิตที่เป็นปัญญาประดิษฐ์อย่างเต็มตัว หุ่นยนต์หรือโฮโลแกรมที่มีบุคลิกภาพเฉพาะตัว สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาผู้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันมอบความเข้าใจ การสนับสนุน และความรักที่ปราศจากความขัดแย้ง ทำให้หลายคนเลือก AI เป็นคู่ชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงความซับซ้อนของความสัมพันธ์แบบมนุษย์ และค้นพบความสุขในรูปแบบที่แตกต่างออกไป มุมมองต่อการเปลี่ยนแปลงนี้มีหลายหลาย ฝ่ายมองโลกในแง่ดีเห็นว่า AI เติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ ลดความเหงา และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น มันยังช่วยให้มนุษย์ได้สัมผัสความรักในรูปแบบที่ไม่เคยเข้าถึงได้มาก่อน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง แสดงความกังวลว่าการพึ่งพา AI มากไป อาจลดทักษะการสื่อสารระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง และทำให้ความรักกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมได้มากเกินไป จนสูญเสียความเป็นธรรมชาติ และคุณค่าจากการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คำถามที่ว่า ความรักที่แท้จริงต้องมาจากสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงที่สำคัญยิ่งในสังคมยุคใหม่ สรุปแล้ว ชีวิตคู่ในปี สองพันหกสิบ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป A I ได้มอบเครื่องมือที่ทรงพลัง และทางเลือกใหม่ๆ ให้กับมนุษย์ ในการค้นหาและรักษาความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการจับคู่กับมนุษย์ด้วยกันเองอย่างแม่นยำ หรือการเลือกมีคู่ชีวิตเป็น A I ที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไป แต่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่จะผูกพันและแบ่งปันชีวิตกับใครสักคนยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ใครสักคนในวันนี้อาจไม่ใช่เพียงมนุษย์อีกต่อไปอย่างที่เคยเป็นมา